<coughs> อีกแล้วครับ ลำบึ้มอีกแล้ว
เอทำไงเอทำเอทำข่าวอีกแล้ว
อันนี้ไม่เกี่ยวกับผมนะครับ นี่ครับ มือบินครับ พี่ทศแล้วครับ PC-6 เครื่อง สามสิบห้า ที ซี นะครับ
เร็ว
ปีก สองเมตร แปดสิบ เดี๋ยวนี้สนามเรามีแต่ใหญ่โตนะครับ
ไปยืนข้างหลัง
ได้ครับ ตามสบายเลยพี่ โห สวย
ใกล้กว่าเดิม
สวย โอ้ สวยงาม โอ้ สุดยอด โลพานะครับ รอบสอง โอ้โห สุดสนามครับแบบนี้ แจ๋ว โอ้โห โลพาได้ใหญ่ เอา เอาใหญ่เลยครับ ต่ำๆครับรอบนี้ ต่ำ ยอด อ่า เดี๋ยวเรามาดูตอน landing นะครับ
Landing ไม่เปิดแฟลชแล้ว ห้านาทีเซตไปห้านาที จะอายกล้องหรือเปล่าวะ landing
อืม เราต้องอ่านจังหวะให้ดีพี่
มามาอย่าง low pass เมื่อกี้เนาะ
ใช่
มันเริ่มมืดแล้ว
landing นะครับ landing ข้ามป่าก่อนนะพี่ โอเค สวย โอ้โห สวยงาม แจ่ม